กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดีสุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน กราบสบายดียามแลงพี่น้องจ้า พ่อต้าเข้าครัวพี่น้อง ก้อยเนื้องัว
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้เก็บไว้
เก็บใส่ถุงยางไว้ดาดมื้ออื่น ไปขั่วใส่ผัก
มันมาแบ่งเอากับขั่ว
แบ่งขั่ว ก้อยเนื้องัวขมๆ เนื้องัวบ่าวมิตรได้มาแต่อันงานดองหมู่เพิ่น พากันมาแต่พากันอันนั้น สะลึมซึมซ่าลืม คือสิแม่นเนาะ พอแจ่วขมๆ แล้วก็สิขั่วได้ตัวหลังต่อไป อันนี้มันพี่น้อง นี่ ซื้อมัน ซื้อมันซ่อยหลานไผ่ 10 พันก็พอกินอยู่ดอก
เหลือไหม เหลือนิดหนึ่ง
เออ นิดหนึ่งก็อัดปากมันแล้วก็ตั้งไว้ เออ ไปใส่มื้ออื่นกะ ไปใส่มื้ออื่นอีก เด้อ มาเด้อ กินข้าวแลงนำกันพี่น้อง อาหารเฮากะลาบซี้น แล้วก็มีส้มผัก นี่กินกับหมากถั่ว มา มากินข้าวแลงนำกัน มาเด้อพี่น้อง กินเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ มา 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 มา
ไอ้ป้าลุง
มา ป้าลุงวะ
โอ้ย ยับป้าลุงไหม กินข้าว
อะไรนะ
ลาบซี้น
จำ ลาบซี้น
ซื้อจิปอน
และอุ่นร้อน เนี่ยว่าต้องมันคือเย็น
อ่ะ อยากกินสิ
อร่อยค่ะ ก็อยากกิน
นั่งดีๆ นั่งดีๆ
ทอดมัน
เออ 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 เอามันมาทอดให้กิน
ก็หน่อยคนใหญ่กว่าช้า
เจ้าก็อยู่กินทอดมัน
มันจะเอาอยู่กินทอดมันนำแม่มึงมา เอาอีกน้อยใส่ตัวขั่วซะ
อ้าว
ก็สิอยู่หม้อขั่วไปนะ
ลืมตัก
อย่าตักเอาหลายเด้อ อย่าตักเอาเบิดกระจางไว้ให้หน่อย
เอาตักหน่อยเดียวนะ
น้อยเจ้ามันบ่กิน มันกินเนี่ย มันทอดมันกินแล้ว
ข้อยกินสองถ้วยแม่ กินอาหารสองถ้วยเอง
สองถ้วยเอง
ทอดยามใดบ่ได้กิน
นี่ขาวกัน
แมวอยากกิน
เอาแมวเลย
เนี่ยแมว
แมวเหลือง
แมว
เอาไปสอบมา
จนจะพิดกันย้อน จนจะพิดกันย้อนทอดมัน
จังหวะแมวก็กินเด้อนี่จังหวะแมวกินเด้อ
กูทอดตักออกมาตั้งไว้ให้มันเย็น
แม่
กูบอกว่านั่งกินอย่างเดียวโง่มาเหลือแต่จานเปล่า
แม่
ฮะ
แม่
ฮะ
จังหวะแมวก็กิน
อืมอืม โง่ไปขอรถมันโง่มาแล้วหนูจ้างเบิดอ่ะ เรื่องเลย
เอ๊ะ
ว่าก็เหลือใจอยู่ไปอยู่ใจ เพิ่นบอกว่าจังจะกิน
น้ำ
กินเบิ่งโทรศัพท์มันเพลินอยู่บ่
ให้สิกินเขาเบิ่งโทรศัพท์
อืม
เจ้า
บ่ได้
อืม
เบิ่งแต่โทรศัพท์ข่อยบ่ได้เบิ่งอิหยัง
อืมกินเลย
อืมอืม
อันนี้กินดิบ
อืม
กินอยู่บ่
ทั้งลาบซีนทั้งจุป้า
คม มันยังบ่เป็น
วาสนา
กินบ่
ลูกปลาอย่างนี้
ไม่อยากเลยบอก
เอาสิลุก
ผู้บดต้มปลา
มันยังบ่เป็น
มากินข้าวน้ำฮะ
อยากกินต้มปลาดิ
โอ้ย มันต้มซีนี่แซ่บกว่าต้มปลาอีกเนี่ย
บอกไปเลย
เอา ยำยำ
มาก็บ่ได้เหรอ
เอาเอาเอาเออเออเอาเอาให้ใส่ให้
ใส่จังได้ทั้งใส่ทั้งแหวนข้าวจะกินทอดมันมันจะไปใส่ตอนไหน
หนึ่งสอง
เรื่องข้างนอกข้างใน
อันนี้ เหลืองอันนี้เหลือง อันนี้แดง
มาเหลือง
ทั้งก้อยเนื้อทั้งจุปลาผู้เดียวกินจักสิกินเท่าใดบาท
แดง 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 ขาว แดงขาว
เนี่ย กินตัวนี้แน่ก็กินตัวนั้นแน่
แดงขาว
ผมพิษเห็นเราก็จะว่าป้าเขา
สีชมพู
แล้วก็เมื่อจุคือกันแหละเรา
เราว่าสิเอาเบอร์เอาเพจอยู่ในห้างบ่ได้ให้ซ้ำ
ใครบอกว่าแม่มุมาสิกินกับหยัง
เลยอ่ะให้เจ้าส่งคำขอมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
เออคือรับต่างหากสิ
สี่ดูดาดูโดยสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าตาตาเจ็ดตาตกตาตับตา
แล้วไปเราก็ปะโทรศัพท์ไว้
หนึ่งสอง
อย่าเฮ็ด
เราก็ปะโทรศัพท์ไว้มาจุ่มเรา
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 11 12 14 15
อืม บอกไปเลยเอาอยู่ที่เขา
เอ๊ะเก้าเก้า
เอ้า น้ำถั่วนี่บ่แข็งเนาะ อยากเนื้อแข็งๆ เนาะ บ่คืออยู่เมืองนาเฮา
มันแข็งมาก แข็ง
เออ มาช่วยไปหา
แม่ มันคือแข็งแท้ แข็ง
พี่ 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 เอามาพี่
แม่เอาปั่นข้าวให้น้าแล้ว มัม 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 ไปบีให้ไปคนคนจ้ะ อยากจะกิน ไปบีให้นี่ นี่เด้อ แม่นี่เด้อ ไปบีให้นี่เด้อ แม่นี่เด้อ
นวลจันทร์ให้ตัวหนึ่งนะ ตัวใหญ่นี่กับ
มากิน
ข้าวมัน
กินอันนี้นำเด้อ
พ่อ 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 พ่อ
กินหมากถั่วนำเด้อ
อย่าเฮ็ดนะ
อ่ะ มา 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 กิน
A B C D E F G J K I M M N O Q O H T U V W X Y and Z.
บอกไปเลย W X Y Z เนาะ
A B C D E F G J K I M M N O P Q O H T U V
M M มา
W X Y
M M M.
M. อ้าว หมกยังเว้า โอ้ย A B C D E F G J K I M M N O P Q O H T U W
นั่งนั่งผู้ร้องเพลง
Y N Z.
ฟัง ฟังดู
L M N O P
A B
มันหักร้องบ่ถืก
E F G J K I
H ข่อยบ่เอา
M M M.
Q O
L I L M N O P.
มันบอกว่า L M N O P M M.
P Y N P.
Y N Z.
บ่แม่น
เอ้า อันนั้น มันบอกดีๆ ค่ะ ตัวบอกเลย ก็แม่น ดัง เอานี่ นี่ ขอพระเจ้า นี่นะ ปลาลุงเบิ่งนะ ลาแหละพี่น้อง
ไปลืมไปลืม
สำหรับคลิปนี้เอาบายดีไหม พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชม กดไลค์กดแชร์ช่องน้องพาโชคแน่เด้อพี่น้อง ฝากช่องน้องพาโชคแน่เด้อ ว่าได้ไหม เอาแน่เด้อ บัดปิ่นมาหาแม่ก็เดี๋ยวปิ่นมาหาป้าลุง สบายดี